นี้ และในวันนี้ ก็จะได้ เชิญผู้แทนจาก วิทยาเขตต่างๆ แล้วก็วิทยาลัยต่างๆ ได้มาร่วม เสวนาและพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสื่อการสอนวิชาพระพุทธศาสนา ซึ่ง ศูนย์แรกหรือว่าวิทยาลัยแรกที่ได้เชิญมาก็คือมหาประชาบดีเถรีวิทยาลัยในพระสังฆราชูปถัมภ์ก่อนอื่นต้องขอเจริญพรคุณโยมแม่ชีที่ได้ร่วมรายการในครั้งนี้
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
อยากจะเจริญพรถามคุณโยมแม่ชีที่ได้มีโอกาสมาร่วมโครงการผลิตสื่อครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณโยมมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สื่อในการสอนวิชาพระพุทธศาสนา และสื่อนั้นเนี่ยมัน จะเป็นประโยชน์ยังไงกับเยาวชน และก็ประชาชนทั่วไปในการที่จะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ขอเจริญพรคุณโยม
อ๋อค่ะ โยมก็คิดว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมีครูพระหรือว่าวิทยากรเข้าไปสอนตามโรงเรียนนะคะถ้าเกิดอธิบายเป็นคำพูดหรือว่า ให้นักเรียนอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะก็จะ นักเรียนก็จะไม่เข้าใจ ค่ะแต่ก็คือจะต้องมีสื่อเพราะว่ายุคสมัยเนี้ยจะต้องมีสื่อที่จะทำให้นักเรียนเข้าใจง่ายขึ้นค่ะพระอาจารย์
ครั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยได้จัดเป็นครั้งที่3แล้ว โดยมีท่านพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติวิมลอธิการบดีของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนี้
ค่ะ
พร้อมกับท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารคณะครูบาอาจารย์ทุกท่านได้เห็นความสำคัญของการ ผลิตสื่อเป็นอย่างยิ่ง และครั้งนี้เนี่ยทุกวิทยาเขตจะได้ทำภาพยนตร์สั้นหรือว่าหนังสั้น
ใช่ค่ะ
วิทยาเขตละหนึ่งเรื่อง
ค่ะพระอาจารย์
ซึ่งคุณทางมหาประชาบดีเสรีก็ได้เตรียมเรื่องเอาไว้แล้ว และจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องที่มีประโยชน์กับเยาวชน
ใช่ค่ะ
คุณโยมคิดว่าเรื่องที่จะนำเสนอนั้นจะเป็นประโยชน์ยังไงกับเยาวชนบ้าง
อ๋อค่ะแต่ว่าทาง วิทยาลัยมหาประชาบดีเถรีวิทยาลัยนะคะก็มีเรื่องเกี่ยวกับเด็กวัยรุ่นทั่วไปอะค่ะที่ตอนนี้ก็มีปัญหามากเกี่ยวกับการเถียงพ่อแม่หรือว่า วัยรุ่นคบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าเรานำเสนอสื่ออันนี้ออกไปแล้วก็อาจจะช่วยได้บ้างหรือได้มากอะค่ะถ้าเกิด นำเสนอแบบอย่างที่จะให้เขาเข้าใจอะค่ะ
เจริญพร แล้วพระอาจารย์อยากจะให้ แม่ชีฝากถึงเยาวชนหรือว่าผู้ที่ชมรายการอยู่ทางบ้านว่าปัจจุบันนี้มีสื่อมากมายที่หลั่งไหลเข้าสู่สังคมไทยอย่างไม่หยุดนิ่ง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสื่อทั้งสื่อดีแล้วก็สื่อที่ดูแล้วเนี่ยมันล่อแหลมต่อเยาวชน อยากจะให้คุณโยมฝากถึงเยาวชนให้เลือกรับสื่อให้มีประโยชน์แล้วก็เขาควรที่จะเลือกรับสื่อยังไงบ้าง
เยาวชนเนี่ยก็คือจะต้องมีคนแนะนำอะค่ะคนแนะนำว่าสื่อนี้ดีสื่อนี้ไม่ดีแต่ว่าคือช่วงเนี้ยไปจะคบเพื่อนแล้วก็คือเวลาดูสื่อเนี่ยก็คือจะขาดการเข้าใจคือจะตามโลกตามสมัยไปแต่ว่าไม่รู้เลยว่าการที่เขากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยมันดีหรือไม่ดีค่ะจะต้องมีผู้ใหญ่ที่จะแนะนำค่ะ
เจริญพร อ๋อเจริญพรคุณโยมแม่ชีได้ฝากเมื่อสักครู่นี้ก็อยากจะให้เยาวชนทุกคนทุกท่านได้เลือกรับสื่อที่มีคุณภาพแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับชีวิต เราดูละครแล้วย้อนดูตัวเองแล้วเราก็จะสามารถพัฒนาชีวิตได้นี่คือหนึ่งผู้แทนจาก หนึ่งวิทยาลัยก็คือว่ามหาประชาบดีเถรีวิทยาลัยวันนี้ต้องขออนุโมทนากับคุณโยมแม่ชีที่ร่วมรายการ
ค่ะ
ในครั้งนี้ก็ขอเจริญพร
ค่ะ กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็น ผู้แทนจากมหาประชาบดีเถรีวิทยาลัยและ ตอนนี้ อาตมาก็ได้ นิมนต์สามเณรรูปหนึ่งซึ่งเป็นสามเณรผู้ที่มี การใช้สื่ออยู่เป็นประจำในการอบรมสามเณรและก็อบรมเยาวชนซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็สามเณรรูปนี้ก็ได้มาร่วมโครงการ ผลิตสื่อครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนซึ่งเป็นผู้แทนจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระอาจารย์อยากจะให้สามเณรพูดถึงเกี่ยวกับโครงการในครั้งนี้เกี่ยวกับความคาดหวังที่เราได้มาเห็นมหาวิทยาลัยมหามกุฏของเราเนี่ยได้ทำโครงการนี้ โดยมีผู้บริหารสูงสุดได้ให้ความสำคัญท่านมีความคาดหวังยังไงกับการอบรมผลิตสื่อเป็นครั้งที่3แล้ว
ซึ่งในโครงการนี้ก็ ผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีครับ ที่เราจะ ใช้สื่อนะให้เป็นประโยชน์ต่อการอบรม ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เพราะว่า ในยุคโลกาภิวัตน์นะครับ โลกแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาตลอดเวลาครับ เราก็การที่จะให้พระศาสนานะครับนำผู้คนครับ เราก็ต้องเลือกวิธีเลือกหนทางครับ ที่จะให้เข้ากับ สภาวะของโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ซึ่งความรู้แล้วก็ ประโยชน์ในการอบรมในครั้งนี้นะครับ ก็จะช่วยให้สามารถนะครับ เราผลิตสื่อนะครับในการใช้สอนนะครับ แล้วก็เผยแพร่พระศาสนานะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพื่อที่จะให้ ผู้คนนะครับได้เข้าใจถึงพระธรรมนะครับ ในแบบรูปธรรมได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
และครั้งนี้ทางวิทยาเขตมอก หรือว่ามหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ย ได้เตรียมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่จะมาผลิตสื่อแล้วก็จะเผยแพร่ ทั่วประเทศในครั้งนี้
สำหรับทางวิทยาเขตนะครับ มหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ก็ได้จัดทำ เรื่องที่เกี่ยวกับศรัทธาของชาวพุทธนะครับ เกี่ยวกับศาสนพิธีในการปฏิบัตินะครับ ว่าเราควรจะปฏิบัติยังไงครับ ให้ถูกต้องตามหลักจริงๆ อย่างแท้จริงนะครับ โดยไม่ใช่ปฏิบัติตามความเชื่อที่สืบต่อกันมานะครับ
ครับอย่างนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องศาสนพิธีเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความยังไม่เข้าใจในหลักปฏิบัติทางพระพุทธศาสนาใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะบางคณะ ญาติโยมบางท่านก็คงจะ ไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของการทำบุญเรื่องของการ กรรมฐานเรื่องของการเจริญ ภาวนาแต่ ในครั้งนี้ก็จะมี หลายเรื่องหลายเรื่องนะครับที่ทางวิทยาเขตต่างๆได้ร่วมกันทำสื่อซึ่งเป็นภาพยนตร์สั้นๆซึ่งบรรดาคณะญาติโยมจะได้ชม ในตอนถัดไปหรือว่าในโอกาสข้างหน้าที่ ทำเสร็จนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง ผู้แทนจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตมวก.ที่ได้มาร่วมโครงการในวันนี้ครับตอนนี้อาตมาได้มานั่งอยู่กับท่านณัฐวุฒิซึ่งเป็นผู้แทนจาก
ครับ
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีธรรมาโศกราชจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเดินทางมาไกลที่สุดนะครับในทุกวิทยาเขต
ครับผม
ก็เดินทางมาเกือบจะ1วัน